Hi everyone, see you again with me ครูเลิศ สวัสดีกันอีกแล้วนะครับเด็กๆ วันนี้ครูเลิศจะพามาสอนเรื่องของ comparative degree ครั้งที่หนึ่งนะครับ ซึ่งประกอบด้วยบทเรียน สอง ครั้งนะครับ ครั้งที่ หนึ่ง เป็นของครูเลิศแล้วก็ครั้งที่ สอง ครูเกตจะเป็นคนสอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าครั้งนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับ comparative degree เดี๋ยวเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ ครับ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเรามาดูความหมายกันก่อนครับ What is comparative degree? มันคืออะไรนะ Comparative degree ก็คือการเปรียบเทียบขั้นกว่านั่นเองนะครับ การเปรียบเทียบชนิดนี้เป็นการเปรียบเทียบสิ่งสองสิ่งที่มีลักษณะต่างกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูเลิศจะยกตัวอย่างภาพไปพร้อมๆกันนะครับ ให้เด็กๆดูนะครับ เช่นภาพแรกนะครับ tall and taller สังเกตว่ากองหนังสือสองอันนี้สูงไม่เท่ากัน เห็นไหมครับ ต่อไป light lighter light แปลว่าเบานะครับในที่นี้ เห็นไหมครับ หนังสือเล่มนี้คือเบา แต่คนนี้ถือขนนกเบากว่านั่นเองนะครับ ต่อไป heavy heavy แปลว่าหนักนั่นเอง heavier ก็แปลว่าหนักกว่านะครับ เช่นคนนี้ถือของเล็กน้อย อีกคนหนึ่งถือหนักกว่านะครับ ต่อไป small and smaller small ก็แปลว่าเล็กใช่ไหมครับ ทีนี้เขาเปรียบเทียบสุนัขสองตัวนี้นะครับ อันนี้เขาบอกว่า small เล็ก แต่ตัวเนี้ยเล็กกว่านั่นเองนะครับ อันนี้คือความหมายของ comparative degree เราจะเปรียบเทียบสิ่งที่มีลักษณะที่ต่างกันนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดรูปร่างสีได้หมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูกันที่ the structure of comparative degree ก็คือโครงสร้างของประโยคนั่นเองว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็คือคำนามที่หนึ่งนะครับ pronoun ที่หนึ่งหรือว่าสรรพนามที่หนึ่งนั่นเองนะครับ บวกกับอะไรเอ่ย บวกกับ verb to be เช่นเดิมนะครับ verb to be เหมือนกับ positive degree เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วย adjective อาจจะมีการเติม er นะครับ และบางคำอาจจะใช้ more แล้วก็ตามด้วย adjective นะครับ แล้วก็ adjective บางคำในช่องนี้นะครับ มันอาจจะเปลี่ยนรูปไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีหลังนะครับ บวกด้วยคำว่า than นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ตามด้วยคำนามที่ สอง กับสรรพนามที่ สอง นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปที่ประโยคครูเลิศจะขอสอนเฉพาะในช่องสีแดงๆนี้ก่อนนะครับว่า adjective เติม er เมื่อไหร่ adjective ใช้ more เมื่อไหร่ แล้วก็ adjective จะมีการเปลี่ยนรูปเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวครูจะมาสอนหลักการเติม er นะครับ rules of adding er ก็คือหลักการเติม er นั่นเองนะครับ ก็คือการเปลี่ยนจาก positive degree ก็คือการเปรียบเทียบขั้นธรรมดาเนี่ยครับ เป็นขั้นกว่าก็คือ comparative degree โดยการเติม er เนี่ยว่ามีกฎอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาลุยกันที่ข้อที่ หนึ่ง เลยครับ ข้อที่ หนึ่ง บอกว่าให้เด็กๆจำง่ายๆเลยก็คือข้อแรกถ้าเป็นคำทั่วไปให้เด็กๆเติม er ได้เลยนะครับ เช่นคำว่า tall ให้เด็กๆเติม er ลงไปกลายเป็น taller นะครับ short ที่แปลว่าสั้นนะฮะ กลายเป็น shorter shorter แปลว่าสั้นกว่านะครับ small small แปลว่าเล็กนะครับ กลายเป็น smaller smaller แปลว่าเล็กกว่านั่นเองนะครับ ต่อไปคำว่า long long ที่แปลว่ายาวนะครับ พอเราเติม er ปุ๊บ ก็จะกลายเป็น longer longer แปลว่ายาวกว่านั่นเองนะครับ นี่คือกฎข้อแรกง่ายใช่ไหมครับ มาดูกฎข้อที่ สอง กันเลย ครับ กฎข้อที่ สอง นะครับคำที่มีสระสั้นตัวเดียวและตัวสะกดตัวเดียวเช่นกันนะครับ ถ้าคุณสมบัติครบ สอง ข้อนี้ให้เด็กๆเติมตัวสะกดอีก หนึ่ง ตัวแล้วก็ค่อยเติม er นะครับ มาดูกันเลยครับ เช่นคำว่า big big ที่แปลว่าใหญ่นะครับ กลายเป็น bigger bigger สังเกตว่าเขาจะเพิ่มตัวสะกดอีกหนึ่งครั้งแล้วค่อยเติม er นะครับ ต่อไป thin thin ที่แปลว่าผอมนะครับ ก็กลายเป็น thinner thinner ก็แปลว่าผอมกว่านั่นเองนะครับ hot hot ที่แปลว่าร้อนนะครับ กลายเป็น hotter hotter แปลว่าร้อนกว่านั่นเองนะครับคำว่า fat fat ที่แปลว่าอ้วนนะครับ ก็กลายเป็นคำว่า fatter fatter นะก็แปลว่าอ้วนกว่านั่นเองนะครับ ครับ มาดูกันที่กฎข้อที่ สาม ต่อไปเลย ข้อที่ สาม บอกว่าคำที่ลงท้ายด้วย y ให้ตัด y ออกแล้วก็ให้เติม i e r นั่นเองก็คือเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม er นะครับ เช่น adjective คำว่า happy happy ที่แปลว่ามีความสุขนะครับ ก็จะกลายเป็น happier happier แปลว่ามีความสุขกว่านั่นเองนะครับ ต่อไปคำว่า dirty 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 แปลว่าสกปรกนะครับ ก็จะกลายเป็น dirtier dirtier แปลว่าสกปรกกว่านั่นเองนะครับ ต่อไปคำว่า funny funny แปลว่าตลกนะครับ ก็จะกลายเป็นคำว่า funnier funnier แปลว่าตลกกว่านั่นเองนะครับ ต่อไปคำสุดท้ายของกฎนี้ dry dry ที่แปลว่าแห้งนะครับ ก็กลายเป็น drier drier แปลว่าแห้งกว่านั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาเราเปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม er เราจะจะออกเสียงว่า er er เช่น happier dirtier funnier drier เป็นต้นนะครับ อันนี้ครูจะยกตัวอย่างแค่สี่คำนะครับ ที่จริงแล้วคำที่ลงท้ายด้วยตัว y คำอื่นๆมีอีกเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ กฎข้อต่อไปครับ ข้อที่สี่ก็คือคำที่มีสามพยางค์ขึ้นไป ให้เด็กๆเติม more ไว้ข้างหน้า แล้วก็ตามด้วย adjective ตัวนั้นๆนะครับ เช่น beautiful beautiful สังเกตว่ามีสามพยางค์ใช่ไหมครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นขั้นกว่าว่า more beautiful more beautiful แปลว่าสวยกว่านั่นเองนะครับ important important แปลว่าสำคัญนะครับ ก็จะกลายเป็น more important more important ก็แปลว่าสำคัญกว่านั่นเองนะครับ ต่อไป dangerous dangerous แปลว่าอันตรายนั่นเองนะครับ เราจะบอกว่าอันตรายกว่า เราก็เติมคำว่า more ลงไปก็กลายเป็น more dangerous more dangerous นั่นเองนะครับ ต่อไป difficult difficult แปลว่ายากนั่นเองนะครับ ก็จะกลายเป็น more difficult more difficult ก็แปลว่ายากกว่านั่นเองนะครับ นี่คือกฎข้อที่สี่ครับ ครับ ต่อไปนะครับ กฎข้อที่ห้านะครับ ก็คือคำที่เป็นสองพยางค์นะครับ ที่ลงท้ายด้วย ed ful ing less หรือว่า ous ให้เด็กๆเติม more ข้างหน้าได้เลยนะครับ อันนี้อาจจะต้องจำเป็นพิเศษหน่อยนะครับ เพราะเป็นคำที่มีลักษณะเฉพาะนะครับ มีแค่สองพยางค์แต่เราใช้ more นะครับ ให้เด็กๆต้องจำเป็นพิเศษนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า careful careful แปลว่าระมัดระวังหรือว่ารอบคอบนั่นเองนะครับ ก็กลายเป็น more careful more careful แปลว่าระมัดระวังกว่าหรือว่ารอบคอบกว่านั่นเองนะครับ ต่อไป boring boring แปลว่าน่าเบื่อนะครับ ก็จะกลายเป็น more boring more boring ก็คือน่าเบื่อกว่านั่นเองนะครับ ต่อไปคำว่า famous famous คำนี้นะครับแปลว่ามีชื่อเสียงนะครับ ก็จะกลายเป็น more famous more famous แปลว่ามีชื่อเสียงกว่านั่นเองนะครับ ต่อไป hopeless hopeless แปลว่า สิ้นหวังหรือว่าไม่มีความหวังนั่นเองนะครับ ก็จะกลายเป็น more hopeless more hopeless ก็แปลว่า สิ้นหวังมากกว่าหรือว่าไม่มีความหวังมากกว่านั่นเองนะครับ สังเกตว่าคำดังกล่าวนี้จะลงท้ายด้วยคำที่อยู่ในเงื่อนไขที่ครูเลิศพูดไปเมื่อกี้นะครับ ing ful ed less หรือว่า less หรือว่า ous นั่นเองนะครับ ข้อนี้เด็กๆต้องจำเป็นพิเศษนะครับ อย่าลืมนะครับ กฎต่อไปนะครับเป็นกฎข้อสุดท้าย ซึ่งเป็นกฎที่ไม่เหมือนกฎเข้าใจไหมครับ ก็คือเป็นคำยกเว้นนั่นเองนะครับคำเหล่านี้จะมีการเปลี่ยนรูป เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องจำเป็นพิเศษเช่นกันเหมือนกับข้อที่ ห้า เลยนะครับ มาดูตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างครับ ที่เปลี่ยนรูปไปนะครับ เช่น positive degree ใช้คำว่า good good พอเป็น comparative degree ขั้นกว่านะครับ ก็จะกลายเป็นคำว่า better better นั่นก็แปลว่าดี ส่วน better ก็แปลว่าดีกว่านั่นเองนะครับ bad bad ก็กลายเป็น worse worse ก็แปลว่าแย่กว่านั่นเองนะครับ bad ก็แปลว่าแย่ worse ก็แย่กว่า โอเคนะครับ ต่อไป far far แปลว่าไกลนะครับ ทีนี้มันจะเปลี่ยนรูปเป็นคำว่า further further แปลว่าไกลกว่านะครับ คำนี้เราสามารถใช้ได้อีกคำหนึ่งคือคำว่า farther farther นะครับ ไม่ใช่ father ที่แปลว่าพ่อนะครับ สังเกตว่า far จะมี r อยู่หลัง a นะครับ farther แปลว่าไกลกว่านั่นเองนะครับคำสุดท้ายที่ครูเลิศจะยกตัวอย่างก็คือคำว่า much กับ many ซึ่งแปลว่ามาก เยอะนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะบอกว่ามากกว่า เราจะเปลี่ยนว่า more more ใช้ more แทนนั่นเองนะครับ แปลว่ามากกว่า โอเคนะครับ มีทั้งหมด หก ข้อ หวังว่าเด็กๆคงจะจำได้นะครับ เพราะตอนป สาม เราก็เรียนแล้วรอบหนึ่งนะครับเอาละครับ ก่อนเราจะเข้าสู่ประโยคนะครับ เดี๋ยวมาทบทวนโครงสร้างกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็คือคำนามคำที่หนึ่งนะครับ หรือ pronoun คำที่หนึ่งนะครับ ตามด้วยอะไรเอ่ยครับ ตามด้วย verb to be is am are อย่าลืมนะครับ แล้วก็ตามด้วย adjective อาจจะมีการเติม er ขึ้นอยู่กับ adjective ตัวนั้นนะครับ หรืออาจจะมีการใช้ more ตามด้วย adjective ตามกฎที่ครูเลิศสอนเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะมี adjective บางคำอาจจะเปลี่ยนรูปไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า than ที่แปลว่ากว่านั่นเองนะครับ แล้วก็ตามด้วยคำนามคำที่สองนะครับ หรือสรรพนามคำที่สองนั่นเองนะครับ ก็คือคำนามหรือว่าสรรพนามสองตัวนี้ไว้เปรียบเทียบว่ามันไม่เหมือนกันยังไง มันต่างกันยังไงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูประโยคไปพร้อมๆกันเลยครับเอาละครับ มาดูประโยคแรกกันเลย sample sentences นะครับ มาดูประโยคแรกว่าครูเลิศให้เปรียบเทียบอะไรนะครับ เช่น red box red box แปลว่ากล่องสีแดงนั่นเองนะครับ แล้วครูต้องการเปรียบเทียบโดยใช้คำว่า small small ที่แปลว่าเล็กนะครับ อ่ะ แปลว่าอะไรเอ่ยนี่ก็เป็นก็คือ blue box blue box ก็แปลว่ากล่องสีน้ำเงินนั่นเอง สังเกตว่ากล่องสีแดงเนี่ยจะเล็กกว่ากล่องสีน้ำเงินนะครับ ทีนี้เราจะพูดเป็นประโยคว่าอย่างไรนะครับ มาดูกันเลย ก็คือ the red box is smaller than the blue box นั่นก็คือคำ adjective ที่ครูเลิศให้มาก็คือคำว่า small ครูเลิศก็เปลี่ยนเป็น smaller นะครับ และก็ตามด้วยคำว่า than ต้องมีในประโยคนั่นเองนะครับ เพราะเราเปรียบเทียบกล่องสีแดงกับกล่องสีน้ำเงินว่ามันมีขนาดไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวอย่างแรก เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่สองกันเลยครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ มาดูที่ภาพกันเลย อันนี้เป็น Sam นะครับ คนคนนี้ชื่อว่า Sam แล้วก็ครูต้องการเปรียบเทียบคำว่า fat ที่แปลว่าอ้วนนะครับ กับคนคนนี้ชื่อว่า Bobby Bobby นั่นเองนะครับ ว่าแซมกับ Bobby เนี่ยเป็นยังไงกัน มาดูกันเลยครับ ก็คือประโยคนี้ก็จะกลายเป็น Sam is fatter than Bobby. Sam is fatter than Bobby ก็คือ Sam เนี่ยอ้วนกว่า Bobby นั่นเองนะครับ ครูเลิศก็เอาคำว่า fat เนี่ยกลายเป็น fatter fatter นะครับ แล้วก็อย่าลืมคำว่า than เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างต่อไปครับ ตัวอย่างที่สามนะครับ อันนี้เป็น your room แปลว่าห้องของคุณนะฮะ เปรียบเทียบโดยใช้คำว่า dirty แปลว่าสกปรกนะครับ กับ my room แปลว่าห้องของฉันนะครับ ก็คือความสกปรกไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็จะกลายเป็น your room is dirtier than my room แปลว่าห้องของคุณเนี่ยสกปรกกว่าห้องของฉันนะครับ ทีนี้ dirty ครูก็จะเปลี่ยนเป็น dirtier ก็คือคำนี้มันลงท้ายด้วย y ครูก็เลยเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม er นั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่สามนะครับ ต่อไป อันนี้เป็น mathematics ก็คือวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับ โดยครูเลิศให้เปรียบเทียบโดยใช้คำว่า difficult แปลว่ายากนั่นเองนะครับ กับวิชา English English เป็นวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ ครูเลิศก็จะแต่งประโยคว่า mathematics is more difficult than English นั่นเองนะครับ difficult ครูเลิศนำหน้าด้วยคำว่า more เพราะว่ามันมีสามพยางค์นั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อไปครับ เป็นตัวอย่างว่า you ก็คือดูที่คนขับรถนะครับ แล้วครูเลิศต้องการเปรียบเทียบโดยใช้คำว่า careful careful แปลว่าระมัดระวังนั่นเองนะครับ ก็คือไม่ประมาทนะครับ กับอีกคนนึงชื่อว่า Daniel Daniel ก็คือคนขับรถคนที่อยู่ข้างหลังนั่นเองนะครับ อ่ะนะครับครูเลิศต้องการจะบอกว่าเธอเนี่ยมีความระมัดระวังมากกว่า Daniel ครูเลิศจะพูดว่า you are more careful than Daniel. You are more careful than Daniel ก็คือเธอเป็นคนระมัดระวังมากกว่า Daniel ก็คือขับรถไม่ประมาทนั่นเองนะครับ สังเกตว่าคำว่า careful นำหน้าด้วยคำว่า more เพราะ careful มาลงท้ายด้วยคำว่า ful F U L นั่นเองนะครับ แปลว่าใส่ใจหรือว่าระมัดระวังนั่นเองนะครับเอาละครับมาดูกันที่ตัวอย่างประโยคสุดท้ายนะครับ ว่าครูเลิศต้องการให้เปรียบเทียบเรื่องอะไรดูครับ His score แสดงว่าเป็นคะแนนของเขานะครับก็คือ เก้าสิบ คะแนนนะครับ อันนี้ครูต้องการเปรียบเทียบโดยใช้คำว่า good นะครับแปลว่าดีนะครับนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นคะแนนของใครเอ่ยเป็นคะแนนของ my score ก็คือคะแนนของฉันนั่นเองได้ เจ็ดสิบห้า แสดงว่าคะแนนของเขาเนี่ยได้ดีกว่าคะแนนของฉันนั่นเองนะครับ เวลาเราจะแต่งเป็นประโยคเราก็จะเขียนว่า His score is better than my score. His score is better than my score ก็แปลว่าคะแนนของเขาเนี่ยดีกว่าคะแนนของฉันนั่นเองนะครับคำว่า good สามารถเปลี่ยนรูปเป็นคำว่า better แปลว่าดีกว่านั่นเองนะครับ ห้ามใช้คำว่า gooder นะครับ good แล้วก็เติม er ไม่ได้นะครับ ผิดหลักการนะครับ เพราะคำว่า good มันเปลี่ยนรูปนั่นเองนะครับ แล้วก็เด็กๆอย่าลืมคำว่า than ทุกครั้งนะครับ โอเคครับผมกล่าวโดยสรุปนะครับ conclusion comparative degree ก็คือการเปรียบเทียบขั้นกว่านั่นเองนะครับ การเปรียบเทียบลักษณะนี้จะเปรียบเทียบสิ่งสองสิ่งที่มีลักษณะต่างกันนะครับ ตัวอย่างเช่น A กับ B เนี่ยมีขนาดไม่เท่ากันคุณเลิกก็จะบอกว่า A is bigger than B เป็นต้นนะครับ ก็คือ A เนี่ยใหญ่กว่า B นั่นเองนะครับ นี่คือหลักการของ comparative degree นะครับ เด็กๆอย่าลืมนะครับ ครับผมเหมือนเดิมเลย หลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปแล้วก็ได้ศึกษาในคลิปมาแล้วนะครับ เด็กๆก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้จากไฟล์ความรู้บทเรียนออนไลน์ที่ครูเตรียมมาให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดนะครับ แล้วก็ส่งมาตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดเหมือนเดิมนะครับ ครูเลิศจะรอตรวจอีกเช่นเคยนะครับ หวังว่าจะส่งกันครบเหมือนเดิมครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับครูเลิศก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ Thank you for paying attention. See you again next time. เจอกันคลิปหน้าครับ See you.